ว้าว หน้าเนียนมาก ขอส้อมหน่อยสิ สุกหรือยัง สุกแล้วค่ะ สุกแล้วค่ะ ไข่ตุ๋น ไข่ตุ๋นเต้าหู้อ่อน เต้าหู้ไข่นะ ใส่เต้าหู้ไข่ ตุ๋นไข่ ไข่ตุ๋นเต้าหู้อ่อน สวยมากเนื้อเนียนมาก สวัสดีค่ะ มาทำไข่ตุ๋นเต้าหู้อ่อนกินกันดีกว่าพวกเรา มีเต้าหู้อ่อน มีไข่สามฟอง มีต้นหอม ต้นหอมนี่ไว้โรยหน้าจ้ะ หั่นต้นหอมก่อน ไข่สามฟอง ตอกเลยจ้ะ เราเอาน้ำร้อนใส่ ใส่น้ำร้อน ใส่น้ำร้อนสามช้อนเนาะ สามช้อนนี้ทัพพี สามทัพพี ตีไข่เลยจ้า ใส่ซีอิ๊วขาว ไข่ไม่ค่อยแดงไข่ ใส่ชูรสหน่อย นี่เต้าหู้อ่อน โรยต้นหอมไป และเอาไปนึ่ง เอาไปตุ๋นเลยจ้า ปิดฝา ปิดฝารอสุก กับข้าวอีกหนึ่งอย่างน้ำพริกระกำนี่น้ำพริกระกำ แล้วก็มีสตอ ลูกเนียงเนาะ กับข้าวแล้วเดี๋ยวรอไข่ตุ๋นให้สุกจ้า กับข้าวมื้อนี้ รอก่อนนะคะ ว้าว หน้าเนียนมาก ขอซ่อมหน่อยสิ สุกหรือยัง สุกแล้วค่ะ สุกแล้วค่ะไข่ตุ๋น ไข่ตุ๋นเต้าหู้อ่อนเต้าหู้ไข่นะ ใส่เต้าหู้ไข่ตุ๋นไข่ไข่ตุ๋นเต้าหู้อ่อน สวยมากเนื้อเนียนมาก น้ำพริก น้ำพริก อาหารมื้อนี้ค่ะ ไข่ตุ๋น โชว์ไข่ตุ๋น นี่ น่ากินมากน่ากินมากเนื้อละเอียดมากทำสูตรนี้เนื้อเนียนมาก ไปเห็นจาก เออว่าเราทำไมทำไมเนื้อไม่เคยเนียนทำอย่างนี้เนื้อเนียนมากจ้า สวยมาก ไข่ตุ๋นเต้าหู้อ่อนค่ะข้าวมาแล้วกดไลค์กดแชร์กดกระดิ่งกิ๊งๆด้วยนะคะ อาหารมื้อนี้มีไข่ตุ๋น มีไข่ตุ๋น น้ำพริกสตอ ตั้งมันเต็มจอพอดีไหม น้ำพริกสตอ โทรศัพท์ ฝากช่องด้วยนะคะ เอาไข่ตุ๋นมาฝาก น้ำพริกน้ำพริกระกำไม่ได้ทำให้ดูนะเดี๋ยวค่อยทำให้ดูจ้ะเคยเคยลงไปแล้วจ้ะ ฝากช่องด้วยค่ะสวัสดีค่ะ